นะ x 0ก่อนเหมือนเมื่อกี้นะครับกด enter ไปก่อนนะครับต่อจากนั้นคือกด x 1นะครับเลือก กดโอเค นะครับต่อจากนั้น นะครับ กด m 0นะ กด y 0ก่อน y 0นะแล้วมาแก้ตำแหน่งนี้ ให้เป็น m 0นะครับ ตัวนี้ก็เป็น m 0 m 0นะครับเลือกเป็น ตำแหน่งนี้ปึ๊บ เข้าตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็มากด ตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นตำแหน่งนี้ต่อไปก็คือ M 0ตำแหน่งนี้ โอเค นะครับไป Ctrl Y 0โอเคอันนี้คือแบบที่1นะฮะ ต่อไปแบบที่2เอาใหม่นะครับ x 2นะฮะ เลือกตำแหน่งนี้ก็ได้หรือกด enter ก็ได้โอเค นะต่อจากนั้น พิมพ์คำว่า set นะ m 1 enter นะครับ แล้วต่อจากนั้น x 3 แล้วพิมพ์คำว่า R S T M 1 โอเคนะฮะต่อจากนั้น คราวนี้เราจะมาให้ control ตรง Y นะฮะก็คือ M 1นะครับ Enter แล้วก็ Y 1 Enter เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกด Build Build เสร็จก็ทำการ Start แล้วก็ close ลองดูนะครับ กดตรงนี้ start shift shift enter นะ กดใหม่ shift enter reset ก็คือ shift enter หยุดละ คราวนี้มาดู start ตัวนี้ก็คือ set ให้ y 1ทำงาน shift enter แล้วก็ปลด shift enter ครับ y 1ยังล็อกอยู่นะครับ คุณก็ต้องมากด x 3ก็คือ shift enter อันนี้คือหยุดการทำงานละ y 3ไอ y 0ก็หยุดการทำงานนะกด x 3ก็คือหยุด set ก็คือ สั่งให้มัน start นะครับ RST ก็คือ reset นะฮะ M0 ก็คือ stop นะฮะฉะนั้น set ไอตัวนี้ใช้ได้ทั้ง y และใช้ได้ทั้ง m นะครับ